อ๋อช่วงนี้คือร้อนมาก ร้อนแทบจะตับแตกอยู่แล้วเนี่ย ไม่ทราบว่าคบกับพระอาทิตย์หรอประเทศไทยเนี่ย เฮ้ย จะร้อนไปไหนนะ ใช่ ร้อนมากเลยนะเนี่ย ฉันแทบจะนอนอยู่ในน้ำได้แล้วมั้ง นั่นน่ะดิ รู้สึกว่าอยากกิน ผลไม้อะ ลอง search หาดีกว่าว่าผลไม้ไหนที่ช่วยดับร้อนได้บ้าง อยู่ว่านะแตงโม ที่นี่มันจะมีไหมเนี่ย ตั้งแต่ฉันเกิดมาฉันยังไม่เห็นใครขายในเมืองนี้เลยนะ งั้นนายช่วยพาฉันอะ ไปซื้อได้ปะ เฮ้ย จะไปซื้อที่ไหนได้ล่ะ มันไม่มีหรอกนะแถวเนี้ย เอานาไปเถอะ แล้วนี่เธอ จะเอาร่มไปด้วยทำไมเนี่ย ก็มันร้อนจะไม่ให้เอาไปด้วยทำไม เอองั้นก็ไป แล้วว่าแต่มันอยู่ตรงไหนเนี่ย นายก็ค่อยๆขี่ไปสิ โอเค เฮ้ยนายดูทางด้วย โห เธอก็ดูเธอสิ เอาร่มมาบังฉันทำไมล่ะ โอเคงั้นฉันขอโทษก็ได้ ขับไปเรื่อยนะ ฉันว่ามันต้องอยู่แถวนี้แน่นอน มีแต่วิญญาณนั่นแหละมาขาย นี่ปากไม่ดีนะนายอะ เออฉันขอโทษก็ได้ เฮ้ยนาย โห เกือบไปแล้วไหมล่ะ เกือบอายุสั้นไปแล้ว โถ ปากเธอนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ โอเคถึงแล้ว ไปสิ เร็วๆ โอเค งั้นนายรอที่นี่นะ เดี๋ยวฉันไปซื้อก่อน ป้าคะ เหลือกี่ลูกเนี่ย เหลืออยู่4ลูกจ้า ช่วยป้าเหมาหน่อยเร็ว ได้ค่ะป้า พอดีว่ามันหายากใช่ปะ หนูก็ต้องซื้อไปตุนไว้สิเอางั้นป้าลดให้5บาท โถป้า หืม อร่อยอ่ะ คิดว่ามันจะอร่อยขนาดนี้ ไหนไหนมาลองสิ อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ เออจริงอ่ะ อร่อยจริงว่ะ งั้นนายก็กินไปเถอะ ไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวมันเจ็บคอ เอ้ย เสียงรำคาญน่ะ ง่วงนอนจังเลย เฮ้ย แตงโมหายไปไหนเนี่ย นายตื่นดิ นายดูนั่นสิ แตงโมหาย ไหนอ่ะ เฮ้ย จริงด้วย มันไปไหนอ่ะ เราต้องออกไปตามหาสิ แต่ตอนนี้มันอยู่ที่ไหนอ่ะ เฮ้ย นายดูนั่นสิ ทำไมแตงโมของเรากลายเป็น แตงโมยักษ์ซะได้ โอ้โห เรา ทำไมมัน นับไม่ถ้วนเลยอ่ะ ไปไหนดีอะนาย มันตามมาด้วยอ่ะ โอ้ ช่วยด้วย เฮ้ย นายเป็นไรไหมอ่ะ ฉันวิ่งหนีก่อนนะ ฉันไปละ เฮ้ย นายเราเกินกันสิ โถ ทิ้งกันง่ายๆแบบนี้เลยเหรอเนี่ย โอเค เราต้องไปหา เราจะไปที่ไหนดีเนี่ย ผู้คนในเมืองนี้แตกตื่นกันหมดเลย โอเค ตอนนี้เราต้องไปหาอาวุธเพื่อที่จะมากำจัดไอ้พวกแตงโมนั่น ตอนนี้เราก็ ปิดยากุซ่านะทุกคน คือยากุซ่า ก็คือไม่มีสิทธิ์จะมาฆ่าเรานะ เพราะว่าเราปิดหมดแล้วใช่ปะ คือตอนนี้คือแตงโมบุกเมืองไปแล้ว เฮ้ย เราต้องรีบกักตุนอาวุธไม่งั้นเราตายแน่ เพราะ แตงโมที่เราซื้อมามันกลายพันธุ์ ถึงว่าแหละทำไมคุณป้าลดให้ โห ฉันจะแจ้งจับให้ที่สุด มา โอเค เราก็เปิดโหมดเมนูแล้ว จะได้ยิงมันง่ายๆ แล้วว่าแต่ตัวนี้มันอยู่ตรงไหนนะ เฮ้ย มันตามมาแล้ว โอ้ my god นี่นะแก มาสิ ฉันกลัวเหรอย่า โอ้ my god เฮ้ย <laughs> แกรังแกฉันได้ไงเนี่ย ฉันจะกินพวกแกให้หมดเลย คอยดูนะ แตงโมยักษ์ แตงโมปีศาจ เฮ้ย เรารู้อะทุกคนคือ มันตามเรามา ถ้าเราอยู่ตรงไหนคือมันจะตามเรามาเลยอะทุกคนดูสิ มันตามเรามาทุกที่เลยอ่ะ ย่า แน่จริงก็เข้ามาสิ โอเคทุกคนคือตอนนี้เราก็ได้ เอาเพื่อนของเรามาแล้วนะทุกคน ก็คือตอนนี้เพื่อนของเราคือ ไปหลบที่ไหนไม่รู้เราก็เลยไปเจอนะ เราก็จะเอาเพื่อนมาด้วยเพราะว่าเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนเราจะหนีแล้วโดนแตงโม ทับตายนะ ตอนนี้คือแตงโมยังเหลือตั้ง37ลูกทำไงดีเนี่ย โห มา แต่ว่าเพื่อนก็เกะกะอยู่นะ งั้นนายลงได้ปะ โอเคไหมเฮ้ย ฉันบอกให้นายรอตรงนี้ไงแล้วนายไปไหนเนี่ย โอเคให้นายไปก่อนเถอะ ฉันขอเอาตัวรอดไปก่อนเอ้ย โอ้ my god ฉันไม่น่าไปซื้อแตงโมมาเลย นี่มันแตงโมแห่ง ความซวยนี่หว่า แล้วเพื่อนเราหายไปไหนแล้วเนี่ย โอเค ตายแล้วเรา อาวุธก็เหลือน้อยซะแล้ว มา ตายเรียบร้อย <laughs> แกต้องเจอขีปนาวุธของฉัน เย่า มา ตายยากจริงเลย ฮะ นี่แน่ ตายซะเถอะ ไม่ใช่โดนยิงแล้วฟื้นขึ้นมานะ ฉันไม่เอานะแบบเนี้ย ทุกคนดูเหมือนว่ามันจะมีพวก แตงโมที่นอนหลับ <laughs> ใช่ เราก็ต้องแอบไปยิงพวกมันนะทุกคน เดี๋ยวมันจะไปฆ่าชาวบ้านแถวนี้ มา ตายซะเถอะ อีกลูกหนึ่ง นี่แน่ อุ้ย ทุกคน โอ้โห จอบลอยมาก ทุกคนรู้จักคำว่าจอบลอยไหม <laughs> งั้นผมขอช่วยพี่สาวเองฮะ มา ผมนี่แน่ ตายซะเถอะไอ้พวกแตงโม พวกแกสู้ฉันไหมล่ะ พี่สาวฮะ เอ้ย <laughs> โอ้โห อวดเก่งซะแล้ว พี่สาวเป็นไรไหมฮะ น้องไม่ต้องมาถามนะ ดูจากสภาพเมื่อกี้คือ เละไม่เป็นท่าเลยอะ
2,000 years later.
เฮ้ย ตอนนี้มันน่าจะหายไปแล้วนะ แล้วยายเฉิบนั้นมันไปไหนเนี่ย ตัวการตัวดีเลย เฮ้ยยายเชิม แกอยู่นี่เองเหรอเนี่ย ฉันนึกว่าแกตายไปกับแตงโมซะแล้ว แกมาอยู่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวรถชนแกตาย อ้าว โอ้โห เกมบั๊กสุดยอดเลยเกมเนี่ย โอเค สำหรับใครที่อยากให้ทำคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะ เราจะทำแน่นอนนะทุกคน สำหรับใครที่แบบสงสัยว่า เอ้ย แตงโมนี่มันมาจากไหน เดี๋ยวเรามาทำคลิปสอนนะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย